แหล่งท่องเที่ยวตำบลบ้านเป้าที่เรียกได้ว่าต้องมาเที่ยวให้ได้สักครั้ง ที่แรกที่เราจะพาไปเที่ยวกันในวันนี้ก็คือ พระธาตุนาปง บ้านแพะหมู่ห้า ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ชาวบ้านเมื่อก่อนเคยเล่าขานกันว่า พระธาตุนาปงถูกสร้างโดยญาติพี่น้องของแม่นางสุนันทา ในสมัยที่แม่นางสุนันทาได้สร้างพระธาตุสุนันทา ส่วนพระธาตุนาปงสันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในสมัยเดียวกันกับพระธาตุสุนันทา ที่ต่อไปที่จะพาไปเที่ยว รับรองว่าถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน นั่นก็คือบัวขาววิลเลจ อาณาจักรแห่งการพักผ่อนครบวงจรของบัวขาวบัญชาเมฆ นักชกขวัญใจชาวไทย ที่ได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย และยังเป็นไอดอลของใครหลายๆคน ที่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมและพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่เป็นที่ตั้งของค่ายบัญชาเมฆ ใครที่อยากลองออกกระบวนท่า มาได้เลย เดี๋ยวพี่บัวขาวจัดให้ บัวขาววิลเลจยังเปิดบริการร้านอาหาร ให้มานั่งชิลรับประทานอาหารชมบรรยากาศของบัวขาววิลเลจที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และยังสามารถรองรับคนได้เป็นจำนวนมาก ถึงจะมาเป็นทัวร์คณะก็เรียกได้ว่าเอาอยู่กันเลยทีเดียว ทางบัวขาววิลเลจยังมีร้านกาแฟและเครื่องดื่มให้นั่งจิบกันเพลินๆ นั่งชมสัตว์ต่างๆที่ทางบัวขาววิลเลจได้เลี้ยงไว้ วันไหนโชคดีก็จะได้เห็นนกยูงรำแพนให้ถ่ายรูปสวยๆกันแบบนี้เลย ใช่ว่าจะหาชมกันได้ง่ายๆ เพราะจะเห็นได้ในช่วงที่นกยูงตัวผู้รำแพนหาง อวดความเจ๋งเกี้ยวพาราสีนกยูงตัวเมีย เพื่อหวังจะจับคู่ชวนมาผสมพันธุ์เท่านั้น ที่นี่ยังมีน้องช้างชื่อว่ารุ่งนภา ถ้ามาแล้วอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกับน้องนะสำหรับใครที่มาเที่ยวแล้ว อยากจะได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไป ทางบัวขาววิลเลจก็ยังมีร้านขายของที่ระลึกให้เลือกซื้อกันอีกด้วย และหากใครที่อยากจะมาพักผ่อนที่นี่ มีให้บริการบ้านพักสิบหลัง เป็นบ้านพักวิวทุ่งนาทั้งหมด เรียกได้ว่า ครบจบในที่เดียว สำหรับสถานที่ต่อไป ใครที่มองหาสถานที่คลายร้อน แนะนำให้มาที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ไม่ควรพลาดที่จะมาสัมผัสกับบรรยากาศสุดชิลท่ามกลางแมกไม้ สายลมและขุนเขา เรียกได้ว่ามีทั้งกิจกรรมทางน้ำ และห้องพักให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย สามารถเข้าไปเลือกสรรและหาข้อมูลตามที่ชอบได้เลยไม่พอเท่านั้นยังมีทั้งคาเฟ่และร้านอาหารไว้รองรับ ร้านกว้างขวางรองรับคนได้เป็นจำนวนมาก และยังสามารถนั่งชมเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลไปชิวๆอีกด้วย ถึงตอนเย็นสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศสวยๆ แนะนำให้มาที่สันเขื่อนได้เลย เพราะที่นี่เขามีวิว สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะมาถ่ายรูปหรือมาออกกำลังกาย เรียกได้ว่าฟินกันเลยทีเดียว สวนพันพัน หากพูดถึงสวนพันพัน หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าคือสถานที่ใด แต่หากพูดถึงชื่อคุณโจรจันได เชื่อว่าใครๆก็คงเคยได้ยินชื่อนี้อย่างแน่นอน สวนพันพัน ก่อตั้งและริเริ่มโดยคุณโจรจันได เริ่มต้นมาจากความตั้งใจที่คุณโจรอยากจะได้ที่ดินมาปลูกผัก และเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แจกจ่ายคนทั่วไป แต่เมื่อมีคนเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากขึ้น พันพันจึงขยายกลายเป็นชุมชน สวนพันพันเป็นทั้งบ้านที่อาศัยแบบถาวรและชั่วคราวของชาวชุมชน และยังเป็นสวนฝึกอบรมการอยู่แบบพึ่งพาตนเอง พันพันเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่พยายามที่จะพึ่งตนเองให้มากที่สุด ด้วยการสร้างอาหารเอง เกษตรกรที่มีความมั่นคงมีความสุข ต้องเป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์เท่านั้น เพราะตราบใดที่ยังใช้ปุ๋ยใช้ยา ใช้เมล็ดพันธุ์จากบริษัทอยู่ เราก็ยังติดอยู่ในกับดักของภาคธุรกิจอยู่ เราจะเป็นอิสระไม่ได้ เราต้องพึ่งพาเขา หาเงินให้เขาตลอดไป พันพันต้องการที่จะนำวิถีการเก็บเมล็ดพันธุ์กลับมาในชีวิตของเราและเพื่อนเกษตรกร โดยการรวบรวมเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน เพื่อปลูกและแจกจ่ายแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พื้นบ้าน ที่ใกล้จะสูญหายไปจากโลก หากไม่มีคนปลูกต่อ ไม่ใช่เพื่อการค้า แต่เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ เมื่อเราสร้างอาหารด้วยตัวเองได้แล้ว สิ่งต่อไปคือการสร้างบ้านที่ทำจากดิน ถ้าต้องการแรงงานในการทำบ้าน คุณโจนแนะนำให้ไปชวนเพื่อนๆมาลงแขกทำบ้านด้วยกันเพื่อความสนุก ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ทำบ้านดินได้ทั้งนั้น ถ้ามีเพื่อนมาช่วยกันมากพอ และถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากแนะนำให้จ้างคนมาช่วยสร้าง เพราะจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น พันพันยังมีร้านกาแฟเครื่องดื่มให้ได้ชิม และยังมีของฝากให้ติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนทางบ้านอีกด้วย และที่ต่อไปก็คือ แม่โจ้บ้านดิน การทำบ้านดินมีต้นแบบมาจากคุณจนจันได ผู้ที่สร้างบ้านดินคนแรกๆของเมืองไทย ซึ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแม่โจ้แห่งนี้ คุณจนจันไดได้ให้ความรู้ถึงวิธีการสร้างบ้านดิน และรูปแบบการทำบ้านดินแบบโฮมสเตย์ เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร การมาพักที่โฮมสเตย์ ผู้ที่มาพักจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำบ้านดิน การทำเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน วัฒนธรรมท้องถิ่น และธรรมชาติที่สวยงาม ต่อไปมาอยู่กันที่โกโก้ไอแควน สำหรับใครที่กำลังศึกษาหรือชื่นชอบโกโก้ รับรองต้องชอบที่นี่ เพราะที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้โกโก้ ยู เอฟ สิบแปด ที่เรียกได้ว่าปลูกกันหลายไร่เลยทีเดียว ใครที่ชอบอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปแวะมาเช็คอินกันได้เลย สำหรับสายธรรมชาติต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอน เพราะที่นี่คือสวนป่าบ้านเป้า ที่มีทุ่งดอกไม้ในอ้อมกอดขุนเขาวิวดอยหลวง และยังมีลานกางเต็นท์สุดฟิน สวนป่าบ้านเป้า เดินทางสะดวกไม่ไกล ห่างจากเขื่อนแม่งัดแค่ห้านาทีเอง ใครชอบถ่ายรูปสวยๆไปอวดเพื่อนๆ อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับแหล่งท่องเที่ยวตำบลบ้านเป้า เรียกได้ว่าเอามาแนะนำกันให้จุใจกันไปเลย สำหรับใครที่ดูแล้วชอบที่ไหน อย่าลืมมาบอกกันนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ